สวัสดีค่ะทุกคนนะคะจริงๆแล้วว่ามันจะมีคำนะ ขออโหสิกรรมนะคะทุกคนพี่จะมานะ แบ่งปันในเรื่องของนะจะเนี่ยซื้อนี่มาไหว้พระนะคะ เนี่ยเราตื่นตอนไหนเราก็ไหว้ตอนนั้นนะคะ ที่นี่มีหิ้งพระอันนี้คือเป็น หลวงพ่อพระสังกัจจายนี่ออมสินเอาไว้ ใส่เวลาทำบุญหรือเวลาได้เงินเข้ามา ไม่ว่าจะได้เงินมาจากไหนก็คือเป็นเงินที่ ได้ทั้งนั้นนะคะ นะ ก็คือดีหมด เห็นไหมอาจากที่แบบ ครอบครัวเราเหมือนจะนะไม่มีแต่พอเรา อธิษฐานจิตขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลับได้เงินไหลมาเทมานั่นแหละก็คือดีหมดนะคะทุกคนแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งสร้างบุญสร้างกุศลตลอด จะทำให้จิตใจเราสงบแล้วก็จะทำให้เรามีทรัพย์ข้างในแล้วก็เทวดาก็จะได้รับส่วนบุญ แล้วท่านก็จะประทานพรให้เราหากินขึ้นจากพี่น้องก็จะมีเงินไหลมาเทมาแล้วจากพี่น้องก็จะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บ อันดับแรกให้เรานะถ้าหากว่าใครที่ยังไม่เคยขออโหสิกรรมแล้วก็ให้ ขอโทษเหมือนขอโทษตัวเองนะคะวจีกรรมด้วยกายวาจาด้วยกายวาจาใจสิ่งไหนที่ข้าพเจ้าเคยทำผิดพลาดพลั้งต่อผู้ใดไว้ในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นหรือกรรมใดๆที่ใครคิดร้ายคิดไม่ดีพูดไม่ดีต่อข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ให้อภัยทั้งสิ้นเพื่อยกถวายพระพุทธเจ้าแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าแล้วก็ที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือในวันนี้จะพาสวดมนต์นะโมตัสสะ สวดคาถาพระมหาจักรพรรดินะคะ สวดเป็นประจำทุกวันจะบังเกิดลาภผลมีกินมีใช้ไม่ขาดมือดังมีสมบัติพระมหาจักรพรรดิติดตัวมีพลังครอบจักรวาลปรับชะตาร้ายให้กลายเป็นดีมีความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมเพิ่มบุญบารมีแก่สรรพวิญญาณ และเจ้ากรรมนายเวรให้สูงขึ้นนะคะก่อนสวดมนต์ให้ระลึกถึง บอกเปรตสัมภเวสีก่อนว่าวันนี้เราสวดมนต์นะเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลถ้าหากว่าเพื่อนๆโลกทิพย์สรรพวิญญาณต่างๆได้ยินเสียงการสวดมนต์ถ้าทนไม่ไหวก็ขอให้หลบไปถ้าทนไหวก็มานั่งฟังเสียงสวดมนต์ข้าพเจ้าขออัญเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้เห็นคลิปนี้มารับฟังเสียงสวดมนต์ไปด้วยกันเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลทำความดีไปด้วยกันนะคะแล้วก็ขออัญเชิญ เพื่อนๆโลกทิพย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางถ้าได้ยินเสียงสวดมนต์จงมารับส่วนบุญส่วนกุศลจากลูกด้วยเถิด พุทธังชีวิตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังวันทามิกาบธัมมังวันทามิกาบสังฆังวันทามิกาบคุรุปัจจา จริยคุณังวันทามิกาบมาตาปิคุณังวันทามิกาบพระไตรสิกขาคุณังวันทามิกาบ บทสมาทานศีลห้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปีธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปีพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปีธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปีสังฆังสรณังกัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิสุราเมรยมัชฌฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิก่อนสวดพระคาถาพระมหาจักรพรรดิ ให้ตั้งจิตอาราธนาบารมีรวมพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์พระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ พระมหาหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูองค์พ่อพระพิฆเนศพระสังฆจายพระศรีวลีพระอุปคุตนะคะหรือบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะทั่วประเทศทั่วโลกขอ จงดลบัน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาช่วยหนุนในการสวดของเราให้มีอานุภาพเต็มกำลังนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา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 นะโมโพธิสัตโตภมะปัญโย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  นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอภีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ จริงๆแล้วนะเราไปนั่งสมาธิกันแล้วพี่ก็อธิ อธิษฐานจิตแบบนี้พี่ก็แบบว่าเวลาเอาของถวายนะข้าพเจ้าตอนนี้ลูกได้เอานะของถวายให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงได้มารับนะ ของที่ลูกได้ถวายให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ด้วยเธอไม่ว่าจะเป็นมะละกอมี สบู่ล้างหน้าของลูกที่ลูกจะขายคือสบู่วินหน้าใสถึงแม้วันนี้ถวายแค่ก้อนเดียวขอก้อนเดียวนี้เป็น ขอให้เป็นปาฏิหาริย์ให้ลูกได้มีสต็อกหรือขายดียันหนึ่งหมื่นก้อนง่ายๆสบายๆด้วยเธอสาธุแล้วก็ลูกเอาน้ำมาถวายขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีแค่แก้วเดียวให้เราระลึกถึงว่าแก้วเดียวนี้สามารถกินไปได้ ให้ทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้กินอิ่ม กินอิ่มกินดีนอนหลับนะกินมีมีอยู่มีกินดีอ่ะ ให้เราขยายความคิดไปกว้างๆเลยว่าเรามีไหว้ท่านเยอะแม้กระทั่งพวงมาลัยถ้าเราได้ไหว้ท่านแค่พวงเดียวก็ขอให้วันข้างหน้าได้มีโอกาสได้มีพวงมาลัยไหว้ท่านเยอะๆนะ บวงสรวงอย่างยิ่งใหญ่ด้วยเถอะสาธุสาธุแล้วพาไปนั่งสมาธิกันค่ะนะคะ พัด พัดลมนะแป๊บหนึ่งนะต้องไปเอาพัดลมไม่เป็นไรหรอกไม่มีพัดลมเย็นอยู่ฝนตกนั่งกัน ปากซีดจ้ะ ต่อมาพอเรานั่งสมาธิเสร็จแล้วใช่ไหมให้เราเอ่ยอ่ะข้าพเจ้านะนิตยากรโสภาชื่ออะไรกันบ้างก็เอ่ยชื่อตัวเองตามไปด้วยนะคะผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนายกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุดขอน้อมอาราธนาบารมีรอมแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์พระโพธิสัตว์พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคตโดยที่สุดบารมีรอมหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูพรหมปัญโญขอบารมีหาที่สุดไม่ได้ทั้งหมดนี้โปรดจงแผ่ไปถึงภพภูมิต่างๆทั่วสามแดนโลกธาตุ นับแต่อบายภูมิสูงขึ้นไปถึงพรหมโลกชั้นสูงสุดขอสรรพสัตว์มนุษย์เทพเทวาทั้งหลายในหมื่นแสนโกฏิจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้นพระสยามาธิราชพระเสือเมืองพระทรงเมืองพระราหูเจ้ากรุงพาลี โอปติกาพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพพระเพลิงพระพาย พระพิรุณพญาครุฑพญานาคพร้อมบริวารคนธรรพ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอท่านทั้งหลายที่เอ่ยนามมิได้เอ่ยนามที่ยังเวียนว่ายในวังสงสารสิบสามภูมิทั้งหมดทั้งสิ้นขอจงได้รับมหากุศลผลบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วโดยทั่วทุกตนทุกคนทุกท่านเทอญสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสัตตาพลังปัตตา ปัจเจกาในจะยังพลังอรหันตาในเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสักขาพลังปัตตาปัจเจกาในจะยังพลังอรหันตาในเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสักขาพลังปัตตาปัจเจกาในจะยังพลังอรหันตาในเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสักขาพลังปัตตาปัจเจกเนจะยังพลังอรหันตาในเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิ ต่อมาคำอธิษฐานร่วมบุญเก่าเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในเรื่องธุรกิจการงานการเงินครอบครัวความรักการเรียนสุขภาพและให้เกิดความ สำเร็จในเรื่องที่ปรารถนาเร็วขึ้นข้าพเจ้านิตยากรโสภาผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนายกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุดขอน้อมอาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระธรรมพระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคตโดยที่สุดบารมีรวมหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูพรหมปัญโญขอบารมีหาที่สุดมิได้ทั้งหมด สิบทัศอันได้แก่ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีของข้าพเจ้าเพื่อนำมาใช้เป็นกำลังให้มีความคล่องตัวในทุกๆเรื่องสิ่งอันใดที่ติดขัด ขอให้เกิดความคล่องตัวสิ่งอันใดที่คล่องตัวอยู่แล้วขอให้คล่องตัวยิ่งขึ้นไปอันหนึ่งขึ้นชื่อว่าความอดอยากความลำบากความยากจนความ ไม่มีความเจ็บไข้ได้ป่วย และการรอคอยจงอย่าได้เกิดมีแก่ข้าพเจ้านับแต่บัดนี้จับจนเข้าสู่นิพพานด้วยเถิดและโดยเฉพาะขณะนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีความคล่องตัวในเรื่อง การงานขอให้ช่อง YouTube นี้มีคนติดตามตั้งแต่ หนึ่งหมื่น คนขึ้นไปด้วยเถิดขอให้ลูกช่วยเหลือผู้คนได้เป็นหมื่นๆคนแล้วก็ขอให้เงินไหลมาเทมามากไม่ขาดสายขอให้ลูกได้มีรายได้หลักล้านต่อเดือนนี้ง่ายสบายๆด้วยเถิดขอให้ครอบครัวลูกอยู่เย็นเป็นสุขความรักขอให้ความรักมีแต่คนรักเมตตาอุปถัมภ์ และก็มาสร้างคุณงามความดีกับลูกมีคนหนึ่งหมื่นคนที่เป็นบริวารลูกไปตลอดชีวิตการเรียนรู้ การเรียนรู้ความรู้กับครูบาอาจารย์ที่สามารถทำให้ลูกได้มีรายได้กำไรหลักล้านขอให้ลูกได้ทำสำเร็จด้วยเถิดสุขภาพลูกขอให้ลูกมีเงินเหลือเก็บไว้ดูแลสุขภาพขอให้สุขภาพร่างกายของลูกมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงหน้าท้องแบนราบหุ่นดี ไขมันน้ำตาลออกจากร่างกายลูกไปง่ายสบายๆ สาธุสาธุถ้าหากว่าวันหนึ่งหนูรอดหนูรวยหนูมีชีวิตที่ดีขึ้น นี่คือสัจจะที่เราต้องมีให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านหนูจะ ทำคุณงามความดี ยิ่งขึ้นไปแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนหนูจะเก็บเงินส่วนหนึ่งเอาไว้สร้างบุญสร้างกุศลยิ่งขึ้นไปถ้าหากว่าหนูได้กำไร หลักล้านจริงๆถ้าทำได้จริงๆหนูจะ จริงๆอะพี่จะพิมพ์แค่หนึ่งหนึ่งพันเล่มใช่ไหม แต่ถ้าหนึ่งหมื่นคนก็ต้องให้ให้ให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านหรือเจ้าของโรงพิมพ์เนี่ยนะหรือทำบุญทำทานก็เลยคิดว่าก็ต้องหนึ่งหมื่นใช่ไหมสมมติว่าเราเอาเป้าหนึ่งล้านใช่ไหมที่จะจะลองคูณดูว่า มันก็ต้อง มันให้มันให้แบบคุ้มค่าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านให้มาเนาะอ่ะสมมุติว่าหนึ่ง หนึ่งหมื่นเล่มก็ให้คือต้องแจกแจกคนที่มาร่วมสร้างเป็นเป็นแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนอ่ะสมมติว่าวันหนึ่งใครที่มาทำธุรกิจร่วมกับพี่นิดาพี่จะแจกสมุดธรรมะเนี่ยคนละเล่ม ก็เราอยากได้หนึ่งหมื่นคนใช่ไหม แล้วแต่ทุกคนจะให้เท่าไหร่นะ แต่จริงๆแล้วพี่นี่ก็บอกว่าแค่หนึ่งพันเล่มก่อน เพราะเงินที่เหลือจะเก็บไว้ลงทุนทำธุรกิจต่อยอดให้ได้อีกคุณจะทำเพิ่ม หรือแม้กระทั่งเราจะ แบ่งเงินส่วนหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ให้ครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้ว ถ้าใครที่มาติดตามพี่นะไอมาร่วม พิมพ์สมุดธรรมะด้วยกันได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนจะเก็บเงิน ถ้าสมมติมามาส่องแล้วมาดูแล้วก็สาธุนะ แล้วอธิษฐานจิตขอให้สมปรารถนานะคะ ถ้าได้สมปรารถนาค้าขายดีขายหมดก็ เดี๋ยวพี่จะพาเขียนไปเป้าหมายด้วยนะ ว่าถ้าหากว่าเราได้ในสิ่งที่เราขอพรแล้ว เราจะทำอะไรบ้าง เพื่อเก็บไว้ในสมุดธรรมะ พี่ก็เก็บไว้ใน ออมสินของทำบุญนะคะ แล้วระหว่างทางให้เราทำบุญทำทานอยู่ตลอดนะ ก็จะอย่างเช่นเหมือนวันนี้มาเห็นพี่นี่ใช่ไหม ก็แบ่งเงินค่ะ ยี่สิบบาทได้ แบ่งเงินใส่ ยี่สิบบาทใส่ออมสินทำบุญ สำหรับใครที่อยากจะมาร่วม พิมพ์สมุดธรรมะเอาไปแจกลูกค้าของคุณก็ได้ สมมติว่าคุณมาร่วมอธิษฐานจิตสาธุด้วยกันแล้วอธิษฐานว่าขอให้ลูกขายดี ขายของที่ได้เนี่ยให้ขายดีขายหมดเกลี้ยงทุกวันทุกวัน แล้วก็แบ่งเงินไปทำบุญมาร่วมพิมพ์สมุดธรรมะเนี่ยสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันได้นะคะสำหรับ เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ของพี่ทุกคนที่ได้มาติดตามช่อง YouTube ของพี่นิดนะ หรือแม้กระทั่งทุกทุกช่องช่องทางนะคะ ตามศรัทธาใครจะทำหรือไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่นี่แค่แบ่งบุญให้กับทุกคนที่ได้มาติดตามเราด้วยเนาะ ต่อมาค่ะนะ แล้วระบุรายวันด้วย รายวันเราอยากได้วันละเท่าไหร่นะ รายวันก็ขอให้ลูกหาเงินได้วันละเท่านั้นเท่านี้ก็ระบุตัวอย่างเช่นอยากได้เงินกำไรนะเท่าไหร่ นะวันละ สองพัน กว่าบาท ขึ้นไปต่อวัน รวมทั้งทุนทั้งกำไรเท่าไหร่ แปดพัน กว่าบาทอะไรประมาณเนี้ยต้องบอกนะจิตใต้สำนึกเหมือนพี่เนี่ยพี่ต้องการนะคะปั้นคนค่ะนะ พี่ต้องการปั้นคนนะคะห้าสิบคนค่ะ ให้ขายสบู่ล้างหน้าเป็นขายเก่งนะคะ แล้วก็มีรายได้กำไรตั้งแต่วันละ สองพัน กว่าบาทขึ้นไปนะ อันนี้ชัดเจนแล้วคือจะไม่เปลี่ยนเป้าแล้วคือเอาห้าสิบคนก่อนเนาะทุกคนอ่ะนะห้าสิบคนก่อนแต่นะเป้าหมายใหญ่พี่คือ หนึ่งหมื่น ก้อนค่ะ หนึ่งหมื่น คนนะ เราต้องการช่วยคนภายในหนึ่งเดือนเนี้ยให้ได้ หนึ่งหมื่น คนค่ะ ถ้าแต่ว่าเริ่มแรกคือห้าสิบคนแรกที่อยากจะมาทำด้วยกันเนาะพี่ก็ดูแลไม่ค่อยไหว ถ้าวันหนึ่ง จะใครจะเอาเท่าไหร่ก็จะส่งของให้ทั่วประเทศหรือวันหนึ่งถ้าแบบ จะมีคอร์สสัมมนาอะไรเงี้ย จะบอกนะกันอีกทีหนึ่งว่าไปเจอกันที่ไหนอะไรยังไงเนาะถ้าใครที่อยากจะมาสร้างแบรนด์ร่วมกันกับพี่เนาะร่วมมาร่วมสร้างบุญสร้างทำความดีไปด้วยกันเนาะสำหรับใครที่อยากจะมาขายสบู่ล้างหน้ากับพี่เนาะเอามาค่ะนะอันนี้คือส่วนของบุญแต่มาบอกด้วยว่าพี่ทำอะไรอยู่แล้วอยากจะทำอะไรให้สำเร็จเนาะพี่ขายสบู่ล้างหน้าพี่อยากจะขายสบู่ล้างหน้าของพี่นิดให้ประสบความสำเร็จพี่ขายสบู่ล้างหน้าชื่อว่าสบู่วินหน้าใสเป็นชื่อลูกชายพี่นิดเองค่ะจริงๆอ่ะสบู่ตัวนี้ทำจากทับทิมค่ะนะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องการขายทีหลังเนาะมาสร้างบุญกันต่อค่ะสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสักขาพรังปัตตาปัจเจกนัยจะยังพลังอรหันตาในเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสักขาพลังปัตตา ปัจเจกนัยจะยังพลัง อรหันตาในเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสักขาพลังปัตตาปัจเจกนัยจะยังพลังอรหันตาในเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิอ่ะนะ คาถาเงินล้านพี่ได้แบ่งปันไปแล้วนะทุกคนอ่ะจริงๆในเนี่ยต้องสวดคาถาเงินล้านทุกวันค่ะสามจบเก้าจบเพื่อนๆก็ลองสวดดูและต่อมาคาถาสุนทรีวานีค่ะ เทพปัญญาบารมีสวดสามจบเก้าจบจะบังเกิดลาภผลค้าขายร่ำรวยประสบความสำเร็จทั้งปวงมุนินทะวัฒนัมพุชาคัมภวะสุนทรีปานีนางสรนังวานีไมหังปีนายตังมะนังมุนินทะวัฒนัมพุชาคัมภวะสุนทรีปานีนางสรนังวานีไมหังปีนายตังมะนัง มุนินทะวัฒนัมพุชาคัมภวะสุนทรีปานีนางสรนังวานีไมหังปีนายตังมะนัง ขอให้ ถูกอ่ะจบคลิปนี้แล้วพี่ก็จะมานะ จริงๆแล้วพี่ทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วล่ะเนาะอ่าพี่นิดทำอะไรอยู่เนาะพี่นิดเนี่ยขายสบู่ล้างหน้าชื่อว่าสบู่วินหน้าใสแบรนด์วินนะคะพี่ตั้งชื่ออะไรเรียบร้อยแล้วตั้ง rate อะไรเรียบร้อยแล้วค่ะด้วยความที่เราใช้มามากกว่าห้าก้อนแล้วเนาะเรามั่นใจในสบู่ของเราแล้วแล้วส่วนผสมนำเข้าพรีเมียมมากๆค่ะแล้วก็นำเข้าตั้งแต่เกาหลีมาเลเซียแล้วก็ประเทศอื่นๆค่ะช่วยในเรื่องอะไรบ้างสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของผิวหมองคล้ำมีกระมีริ้วรอยมีสิวต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็ นะแล้วก็มีริ้วรอยบนใบหน้า ผิวไม่เรียบรอยดำรอยแดงจากสิวอ่าถ้าสมมติว่านะพี่ๆเพื่อนๆนะที่มาร่วมอนุโมทนาสาธุ แล้ว ได้บุญกุศลไปค้าขายดีขายปังอะไรแล้ว ถ้ามีปัญหาใบหน้าก็มาร่วมนะ สร้างความดีไปด้วยกันหรือมาขายสบู่ล้างหน้าไปด้วยกันได้ค่ะนะก็ลงทุนขั้นต่ำแค่สั่งซื้อสั่งจองสบู่คนละหนึ่งก้อนในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ ไม่รวมค่าส่งก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาททั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะนะ ถ้าใครอยากทำเนาะ นี่คือส่วนทำบุญก็คือส่วนทำบุญไปแล้วนะแต่ส่วน ตรงนี้คือขอขายของนะคะทุกคนอยากจะทำในคอนเทนต์ในคลิปเดียวกันเพราะว่า มัน แบบว่านะหลายอย่างเนาะอ่า ก็เลยนะทำแบบนี้แหละการสร้างตัวตนไม่ได้ต้องซีเรียสคนที่มาดูก็ไม่ต้องซีเรียสคุณจะซื้อของพี่นิดหรือไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรแต่คุณมาร่วมสาธุเพื่อไปอธิษฐานจิตให้คุณขายดีขายปังพี่อยากจะมาช่วยคนที่มาติดตามให้ขายดีขายปังขายหมดหรือทำอะไรอยู่ก็ขอให้มีความสุขได้บุญกุศลร่วมกันเนาะ ใครอยากจะร่วมพิมพ์สมุดธรรมะก็เก็บเงินไว้วันละยี่สิบบาทนะคะถ้าใครไม่อยากร่วมก็ไม่เป็นไรไปทำบุญที่วัดที่ไหนก็ได้ถ้ามาติดตามแล้วเนาะแล้ว พี่เนี่ยขายสบู่ล้างหน้าถ้าใครมีปัญหาใบหน้าอยากใช้อยากขายด้วยกันก็มาใช้มาขายด้วยกันเนาะทุกคนเดี๋ยวแนะนำการขายให้นะ มีคอร์สให้เรียนรู้สร้างตัวตนเนี่ยพี่ก็แบ่งปันอยู่ทุกวันเนาะในช่อง YouTube นะ หลังๆเราจะเน้น YouTube หน่อยเพราะว่าเราทำมาต่อเนื่องแล้วเนาะทุกคนอ่ะแล้วก็ Facebook ก็ทำบ้างนะแล้วก็ ไป TikTok อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพจนะถ้าหากว่าคุณเป็นคนนึงที่อยากจะ มีรายได้เยอะขึ้นเลี้ยงดูครอบครัวตั้งแต่ หลักพันบาทขึ้นไปนะหลักร้อยขึ้นไปสี่ร้อยกว่าบาทพันกว่าบาทสองพันกว่าบาทเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็มาเฮ็ดนำกันนะจ้าพี่น้องนะบอกเลยว่าผิวสีรูขุมขนกระชับหน้าใส หน้าหายมัน ผิวเรียบเนียนผิวชุ่มชื่นขึ้นแต่งหน้ากะสิเรียบกะสิใสเนี่ยนะคะ จากปกติสิเรียบหยังแต่งหน้าแบบนี้สิเรียบหยังพี่น้องตากแดดขายของดำปื้อๆจ้าพี่น้องดำแดดบ่ได้ว่าผู้ใดเด้อจ้าหมายถึงตัวของนี่ค่ะไปขายของตากแดดแล้วพี่น้องคันอยากผิวพรรณดีขึ้นก็ลองเปิดใจมาใช้เด้อจ้า ความสวยของเรานะทำไมถึงต้องสวย สวยเพื่อให้ตัวเองมั่นใจในตัวเองเท่านั้นเองแหละค่ะแล้วก็ทำให้ตัวเองมีรายได้ด้วยนี่แหละสาเหตุที่เขามาสวยกันทำไมคนที่เขามาขายของออนไลน์เพราะอะไรเขาดูแลผิวหน้าเขามาขายเขาก็จะได้ตังค์ไปด้วยค่ะถ้าหากว่าคุณนึงมีปัญหาผิวหน้าพี่นิดแนะนำเลยค่ะคุณเป็นฝ้าคุณก็ไปหาแบรนด์ที่เขารับรับตัวแทนเกี่ยวกับเรื่องครีมรักษาฝ้าแต่เขาไม่ได้แค่ลบลบเลือนฝ้าเฉยๆแต่เราเน้นขายให้คนเป็นสิวผิวหมองคล้ำกระรูขุมขนกว้างผิวมันอย่างเงี้ยค่ะนะจะใช้ดีมากๆเลยผิวจะอิ่มน้ำหรือคุณผิวพรรณดีอยู่แล้วแต่หน้ามันอย่างเงี้ยค่ะผิวธรรมดาทั่วไปยิ่งยิ่งผิวดีขึ้นไปใหญ่เลยค่ะหรือแม้กระทั่งนักเรียนนักศึกษานะคะที่เป็นผิวฮอร์โมนอยากจะให้คนเปิดใจหรือรอยดำรอยแดงจากสิวอยากให้ทุกคนเปิดใจมาลองใช้สบู่ล้างหน้ากับนี่นะคะด้วยความที่พี่เอาสบู่ล้างหน้าเนี่ยพี่ไปถวาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เลยไม่ได้มีสบู่ตรงนี้ ใครสนใจก็สั่งซื้อสอบถามได้นะคะ แอดไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หก สอง ทักมาที่ Facebook นิตยากรโสภาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษา ขอสัมภาษณ์ ห้าสิบ คนนี้ที่ที่มีใจที่อยากทำจริงๆนะคะ มาพร้อมกันได้เลยทักมา inbox ที่ Facebook นิตยากรโสภา ขอสัมภาษณ์ทุกคนก่อนว่าพร้อมลุยไปด้วยกันไหมในระยะหนึ่งปีนี้ค่ะ เราไม่ต้องการคนที่มาแล้วก็แตกแยกแตกแยกกันค่ะ อยากต้องการคนที่สามัคคีกันค่ะเนาะมีอะไรก็ให้อภัยกันอย่างเงี้ยค่ะ เราถึงจะอยู่ทำงานร่วมกันเป็นทีมได้เนาะ ทุกคนนะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย ใครที่สนใจมาร่วมทีมมาสร้างแบรนด์ขายสบู่ล้างหน้าด้วยกันก็ มาเฮ็ดนำกันได้เด้อจ้าพี่น้องนะ พี่ต้องการเฮ็ดแบรนด์สบู่ล้างหน้านี่ให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ซอยให้คนมีรายได้ไปนำกันเด้อจ้า อยากให้ทุกคนมีเงินเหลือกินเหลือเก็บ แล้วก็ร่ำรวยขึ้นเพื่อครอบครัวของทุกคนที่ได้มาติดตามพี่นิดนะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ